<coughs> จะเป็น api สำหรับต่อเชื่อมกับ JHCIS นะครับ หรือว่าตัวอนามัยรพสต สำหรับ ระบบ Smart OPD นะครับ api เนี่ยจะมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือว่า เราจะเช็คก่อนนะครับว่าผู้ป่วยเวลาที่เราสแกนจากจาก ใบนำทางเนี่ย เอ่อ เอช เอ็น หรือเลขบัตรประชาชนเนี่ยป้อนใหญ่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คว่าเขาเปิด visit แล้วหรือยังนะครับ จริงๆ คือถ้าเขามีสลิปนำทางมาแสดงว่าเขาคงเปิด visit แล้วล่ะ อ่า อันนี้ เอช เอ็น ทดสอบเราคือเลขหนึ่ง ตัวนี้เป็น api เดี๋ยวทางทางฝั่งของพี่ พี่วิน พี่ออฟอะไรเนี่ยเขาคง เห็นหน้าตาอย่างนี้เขาน่าจะรู้นะ คราวนี้คือถ้าเกิดทดอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรายิงข้อมูลมานะครับ เข้า api เนี่ย ถ้าเจอมันก็จะรายงานมา ว่าตอนนี้ เอช เอ็น หนึ่ง นะครับ pre-name ไม่ต้องไปสนใจก็คือชื่อนี้ นามสกุลนี้นะครับ เลขบัตรประชาชนนี้มี visit visit ก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ วันที่เปิด visit นะครับ แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่าน้ำหนักส่วนสูง บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ เนี่ยเราไม่ต้องส่งเข้ามา แล้วก็ blood pressure pulse temp เนี่ย มันจะไม่มีค่า ก็คือทุกทุกอันเนี่ยจะเป็นศูนย์หมด หรืออาจจะเป็น null ทั้งหมดนะครับ หรืออาจจะเป็น null ทั้งหมด อันนี้เมื่อกี้ผมมีทดสอบไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็น api ในการเรียกดูเพื่อที่เราจะเก็บ visit api เนี่ยความสำคัญก็คือเอา เอช เอ็น เอาเลขบัตรประชาชนเนี่ยไปแลกกับ visit number มานะครับ ไปแลกกับ visit number มาก็คือตรงนี้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูใน JHCIS นะครับ อันนี้คือโปรแกรมตัว JHCIS แล้วก็ ผมมีเหมือนทำข้อมูลทดสอบเอาไว้หนึ่งอันนะครับ เเวลาที่เขาใช้เนี่ยเขาก็จะกดที่แก้ไขนี่แหละ อ่าในทดสอบอะไรเนี่ย อ่าเราก็จะเห็นว่า ย่อหน้าต่างมัน นะครับ สิ่งที่เราได้จาก api มันจะอยู่แถวแถวนี้ ก็คือความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ ความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ ชีพจร หกสิบห้า ชีพจร หกสิบห้า อุณหภูมิ สามสิบหก อุณหภูมิ สามสิบหก นะครับ น้ำหนัก หกสิบหก ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง สมมุตินะครับว่า สมมุติว่าเราส่งค่าจากตัว Smart OPD ของเราเข้ามานะครับ ตอนที่ส่งค่านะครับ เราก็จะใช้ api อีกเส้นหนึ่งในการส่งค่า อันนี้คือค้นหาข้อมูลของ Visit ก็คือของ Person นะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ Visit นะครับ Visit เนี่ย api ที่ต้องการเวลาส่งมาเนี่ยมันจะต้องมี Visit Number นะครับ น้ำหนัก ส่วนสูง ความดัน เพาอุณหภูมิ เมื่อกี้เนี่ย Visit Number เราเบอร์หนึ่งละนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำหนักนะครับ ให้มันจำง่ายๆเนาะเป็น เก้าสิบเก้า ความสูงเราก็จะ หนึ่งเก้าเก้า อ่าจะได้จำง่ายๆ ความดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า เพาก็ เก้าสิบ พอ อุณหภูมิ สามสิบหกจุดห้า คราวนี้เนี่ยตัว Smart OPD เวลามันยิงเข้ามาต้องยิงเข้ามาใน format นี้ พอยิงเข้ามาปุ๊บใน format นี้ก็เทียบเท่ากับเรา execute แบบนี้ มันจะคืนค่ามาให้ ถ้าสำเร็จคืน true นะครับ ไม่สำเร็จก็คืน false หรือว่าคืน error ต่างๆ คราวนี้เรามาดูว่าไอ้ผู้ป่วยในทดสอบของเราอ่ะ ข้อมูลมันเปลี่ยนไปจริงไหมนะครับ ก็มาที่การให้บริการในโปรแกรม JHCIS นะครับ แล้วก็มาที่แก้ไขนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการใช้โปรแกรมของเขา ผมก็งงๆเหมือนกัน อันนี้คือลองเท่าที่ลองได้ โอเค เราก็จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะมีการยิง api เข้ามาจากเครื่อง Smart OPD เนี่ย มันจะมาเปลี่ยนค่าพวกนี้ให้ หนึ่งเก้าเก้า อ่า ความดัน หนึ่งเก้าเก้าทับเก้าเก้า นะครับ ชีพจร เก้าสิบ น้ำหนัก เก้าสิบ นะครับ ข้อมูลก็ใช้งานตามนี้ ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะส่งข้อมูลเนี่ยมาที่เอ่อมาเจ้าที่เจ้าตัว JHCIS ได้เลยนะครับ คราวนี้ api เนี่ยเดี๋ยวผมจะอืมอาจจะใส่โน้ตบุ๊กแล้วก็ส่งไปให้ ลงโปรแกรมมาแบบนี้เลยเพื่อจะให้ test ได้ เพราะฉะนั้นคือทางนู้นถ้าเกิดจะเชื่อมต่อเนี่ยก็คือมีสอง part สอง format format แรกคือ